รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะ
ค่ำคืนนี้ก็อยู่กับพี่ภูมิแล้วก็พี่โน้ตนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะในค่ำคืนนี้ปัญหาของเราน่าสนใจแล้วก็ต้องเคลียร์อย่างไวนะครับเป็นปัญหาสำหรับคู่รักคู่หนึ่งเพิ่งจะแต่งงานกันแต่มีปัญหานิดนึง
ค่ะ ค่ะ อะไรคะ
เรื่อง featuring กัน
อ๋อ เรื่องใหญ่
อันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับผมก็คือเจ้าสาวเนี่ยเกรงกลัวรัดตัวจนสอดใส่ไม่ได้
อืม โอ้
จะทำไงที่จะสามารถทำให้เธอเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็สามารถที่จะมีความสุขทางด้านนั้นกันได้นะครับวันนี้ต้องเคลียร์
อีกหนึ่งปัญหาค่ะถามเข้ามาอันนี้ถามว่าถ้าผู้ชายบางคนชอบดมกางเกงในผู้หญิงถือว่าเป็นโรคจิตไหมคะ เดี๋ยวต้องสอบถามคุณหมอประจำชูรักชูรสของเราค่ะ
รักคืออะไร
ช่วงรักเลือกได้ รักเลือกได้วันนี้มากันที่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต โรงเรียนที่ก้าวล้ำด้วยการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน
พระพุทธก็หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระพุทธ
เปลี่ยนวิชายากๆอย่างพระพุทธศาสนาให้สนุกได้ความรู้ผ่านแอปพลิเคชัน แถมน้องๆยังได้ทบทวนบทเรียนได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับ น้องๆจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
กูรูรักขั้นเทพที่จะมาเคลียร์ทุกๆปัญหาคาใจของน้องๆขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกูรูรักของเราค่ะคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากถามน้องๆนะคะว่าสมมุติถ้าเรามีแฟนเป็นดาวเด่นของโรงเรียน น้องๆจะทำยังไงระหว่างคบกันแบบเงียบๆไม่เปิดตัว หรือว่าถ้าเป็นแฟนดาวเด่นเนี่ยก็ต้องเดินควงโชว์ให้ทั่วโรงเรียนค่ะ
เรามาคุยกับดาวม.5 กัน กล้องนี้ครับกล้องนี้กล้องนี้ครับ
หันหน้าให้กล้องค่ะ
อย่าหันตูดให้กล้องครับผม
ครับสวัสดีครับผมชื่อเข้มนะครับ
น้องเข้มโบกไม้โบกมือสาวๆทางบ้านหน่อย
ส่งจูบหน่อยส่งจูบหน่อยโอ้สเปคพี่เข้มเป็นยังไงสาวๆดูรายการอยู่เยอะมาก
อวบๆหน่อยครับ
อ๋อชอบผู้หญิงตัวอวบ
ขาวๆ ครับ
สูงๆหรือสูงๆหรือตัวเล็กๆสูงๆอวบๆยังไงอีกยังไงอีก
สูงๆครับ อ่า
ขาวๆเข้มๆบิ๊กมิวนะบิ๊กมิว
บิ๊กมิวครับ ครับ
สมมุติว่า
ครับ
พี่เข้มเป็นแฟนกับเรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยมีไหมแถวนี้มีแบบขาวๆสูงๆ
มิวอยู่ไหนยืนขึ้นหน่อยได้ไหมคะน้องมิว
พี่เข้มอย่างน้องมิวนี่ถือว่าสเปคมา
ครับ อ่าก็ใช่เลยครับ
อ๋อ สมมุติว่าเราได้เป็นแฟนกับมิวนะครับผม พี่เข้มจะ คบแบบเงียบๆหรือพี่เข้มจะควงโชว์เลย
ผมควงโชว์เลยครับ
ทำไมเราถึงคิดว่าเฮ้ยแฟนเราสวยอยากควงโชว์พี่เข้ม
มันเป็นธรรมดีเอ้ยธรรมดาครับ <laughs> ธรรมดาครับคนเรามีของดีก็ต้องโชว์ครับ
ไม่แบบกลัวแบบเพื่อนแซวหรืออะไร
มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ
มันต้องแซวอยู่แล้วไง
ใช่ครับ
มันแซวเพราะมันอิจฉา
ใช่ครับพี่
แฟนเราสวย
แน่นอนครับ
โอ้โหสเปคหนุ่มเป็นยังไงชอบแบบไหน
สูงค่ะ
เอา เข้าวินเลยชอบสูงๆอะไรไงอีก ชอบแบบผู้ชายแบบอบอุ่นหรือชอบแบบผอมๆอะไรไง
ไม่ชอบผอมค่ะ
อ้าว น้องมิวครับถ้าเกิดว่าคบกับหนุ่มที่เป็นหนุ่มฮอตเป็นเหมือนกับผู้ชายในฝันของเราเนี่ย ในมุมมองผู้หญิงเราจะคบเงียบๆหรือว่าเราจะควงโชว์
ควงค่ะ
ทำไมถึงควงโชว์เพราะผู้หญิงบางคนก็จะแบบว่าเฮ้ย ไม่ค่อยอยากจะโชว์เดี๋ยวกลัวโดนแซวโดนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหนูทำไมอยากโชว์คะ
ก็กลัวคนอื่นคิดว่าแฟนเราโสดอะค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห แค่นี้ไม่พอ
แคทวอล์กแคทวอล์กโชว์โชว์โชว์โอ้โหโชว์โอ้โห
ชื่อในวงการชื่ออะไรคะ
ผิดหมดเลยชื่อโยชิ
ชิโยโยชิกิคาราชิมิออร์แกนิพิสกิมายองเนสค่ะ
อะไรนะ
เรียกโยเลย
น้องโยโอเคน้องโยทุกวันนี้น้องโยมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะนกตลอดคุย 100 คนนกล้านคน
โอ้ โห สวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราขึ้นวาร์ปให้นะ IG อะไรขึ้นวาร์ปให้หน่อยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ชิโยโยชิกิค่ะ
อัน
กระดิกนิ้วมากเลย
นี้อะไร นึกว่าสันนิบาตลูกนก
พากินสัน
สเปคหนุ่มเป็นยังไงชอบแบบไหน
เป็นผู้ชายตัวสูงแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ
ค่ะ
ก็คือเล่นเกมเก่งเล่นกีฬาเก่งหรืออาจจะเล่นดนตรีเก่งแล้วก็เรียนเก่ง
แบบเล่นกีฬาอะไรเงี้ยเหรอ
มีไหมมีไหมมีสูงสูงเก่งๆไหมแถวนี้
จัดหล่อๆให้จัดหล่อๆให้ถ้าเกิดหล่อๆอย่างพี่ซันอย่างเงี้ย น้องโยจะ แอบคบ หรือโชว์เลยครับผม
ก็ต้องถามตัวเขาก่อนว่าเขาต้องการแบบไหนเพราะว่าเรายังไงก็ได้
โอ้โห เอาใจแฟนสุดฤทธิ์
ลอง3 2 action
เฮ้ยเต็งวันนี้ว่าอะไรอ่ะ
อะ
กินอะไรดีไหมอะเต็งวันเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันอะแล้วแต่
เต็งเล่นเกมกันป่ะ
เอาดิ
แต่เต็งห้องกรอบเนาะ
จัด หุยไม่กากหรอกอย่างเงี้ย ลองได้ลองได้
เต็งอย่าปากสั่นดี
ตื่นเต้น
ขนลุกขนลุก
ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวให้น้องโยฟันธงให้พี่ก็แล้วกัน
ถ้าเราคบกับดาวเด่นของโรงเรียนค่ะเราจะอยู่เงียบๆหรือเปิดตัวเดินควงเลยคะ
เดินควงค่ะ
เดินควงขอบคุณค่ะ
ประเมินค่ะขอบคุณพี่ซันด้วยนะครับ
ให้น้องๆช่วยกันโหวตหน่อยว่าถ้าเรามีแฟนเป็นดาวเด่นของโรงเรียน เราเลือกที่จะอยู่เงียบๆไว้คนเดียวหรือว่าจะเปิดตัวเดินควงโชว์ทั่วโรงเรียนเลยนะคะ
ถ้าคบกับดาวเด่นของโรงเรียนจะทำยังไง น้องๆเปิดใจว่าต้องเปิดตัว 61.65% ไม่เปิดตัวแน่นอน 38.35% Love Tutor คิดว่าเปิดหรือปิดจะดีต่อใจมากกว่าคะ
น้องๆครับผมว่าคำตอบด้านไหนเนี่ย มันก็คงไม่มีคำว่าถูกต้อง แต่มันมีคำว่าเหมาะสม ผมว่าสำคัญกว่าจริงไหมครับเพราะทั้งสองคำตอบถูกต้องหมดจริงไหมครับ ต่อไปมันก็เกี่ยวกับความเหมาะสม และไอ้การเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวเนี่ยมันแล้วแต่ยุคแต่สมัยถ้าเรามองรุ่นเก่าๆเอาแบบดารานะเขาต้องไม่เปิดตัวใช่ไหมว่าเขามีแฟนแล้วไม่ว่าจะเป็นคนไหนคนไหนเนี่ยนะ
ครับเด
ไม่ว่าดารานางงามไม่เปิดเลยมีลูกแล้วยังไม่เปิดเลย
ี๋ยวเรตติ้งตก
เดี๋ยวเรตติ้งตกแต่ยุคนี้สังเกตไหมครับว่าพวกดาราพวกอะไรต่างๆเขาเปิดตัวเลยว่าเขามีแฟนแล้วมีคนรักแล้วมีลูกแล้วแสดงให้เห็นว่าฉันเป็นคนเปิดเผยคนจะได้ชอบถูกไหมครับ ผมถึงบอกทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละแบบไหนเหมาะสมแต่อยากจะบอกตรงกลางว่า พวกเรามักจะชอบคำว่าสร้างภาพใช่ไหม ชอบไหมสร้างภาพ ไม่ชอบอะสร้างภาพจำไว้ คนชอบไปตีความว่าสร้างภาพเป็นเรื่องที่ไม่ดี ส่วนใหญ่เวลาบอกสร้างภาพเนี่ยเรามักจะมองในทางลบใช่ไหมครับ จำไว้นะ ภาพนั้นต้องสร้างแต่ต้องเป็นภาพที่ดีที่สร้างสรรค์ให้คนอื่นเห็นแล้วเราเป็นคนที่ดีและอยู่ในสังคมเช่น ถ้าเรามี คนรักเป็นคนที่ดีคนที่เด่นมันเป็นความภาคภูมิใจของเราไหมน้อง เป็นและเก็บไว้หาพระแสงอะไรอ่ะ มีของดีก็ต้องแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเรามีของดีแต่มันต้องมีวิธีการแสดง เพราะเขาก็บอกแล้วว่าจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินไอ้ที่ไม่กล้าโชว์ก็เพราะอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเรานำภาพนั้นนำเสนอแบบน่ารักน่ารักว่าเรามีคนรักเป็นคนเด่นเราช่วยกันทำงานเพื่อสังคมของเราเราช่วยกันดูแลคนโน้นคนนี้มันจะดีไหมครับ มันขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราแสดงออกถ้าแสดงออกแบบน่ารักนุ่มนวลถ่อมตนคนเขาก็ไม่หมั่นไส้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แต่ผมแนะนำครับยุคนี้ต้องนำเสนอครับแต่นำเสนอแบบน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเราก็ได้ประโยชน์ด้วยโอเคไหมครับ
รักคืออะไร
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ได้เวลาของติวรักเต็มร้อยแล้วนะคะ คืนนี้ค่ะมีนัดกับจิตแพทย์อารมณ์ดีมือหนึ่งของชูรักชูรสเลยนะคะ ขอต้อนรับคุณหมอโอค่ะ คุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลสวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณหมอ
ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคำถามแรกนะครับจากสามีป้ายแดงครับคุณหมอโอ
ครับ
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากผมก็เพิ่งจะรู้นะว่าอาการแบบนี้นี่มันเจอกันค่อนข้างเยอะนะ
อือฮึ อ๋อนึก ว่าเพิ่งจะป้ายแดงเหมือนกัน
อ๋อยังครับยัง เพิ่งจะป้ายยา
น่ากลัว
เขียนบอกว่าผมเพิ่งจะแต่งงานได้ไม่นานครับคุณหมอครับ
ครับ
ปัญหาคือ ผมไม่สามารถสอดใส่ได้จนสุดครับ
อืม
ภรรยาของผมเนี่ยเธอเกร็งและดูเหมือนจะเจ็บ
อืม อืม
ทำได้ไม่นานก็ต้องยกเลิกครับ
ครับ
เคยคุยกันกับภรรยาภรรยาก็บอกว่าเธอมีความต้องการ
ค่ะ
อ่า
แต่พอสอดใส่เนี่ยก็กลัวและเกร็ง
อืม
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงครับเล้าโลมแล้วก็ไม่เป็นผลอายุของเราทั้งคู่เนี่ยคือ27ปีเท่ากัน
อือหือ
ก่อนแต่งเคยแค่กอดจูบทั่วไปหลังแต่งเจอแบบนี้ต้องแก้ไงครับ
ครับ โรคนี้คือปัญหาของผู้หญิงที่มาโรงพยาบาลผมเยอะที่สุด สัปดาห์หนึ่งต้องมีอย่างน้อย1ราย
โอ
โอ้ไม่น่า
้
เคยม
เชื่อี
มากที่สุดคือสัปดาห์ละ3ราย
โอ้
เป็นโรควาจินิสมัส บางคนก็อ่านวาจินิสมุส
ค่ะ
ครับ
แปลเป็นภาษาไทยว่าโรคจิ๋มล็อก
ครับ
อืม
จิ๋มล็อกคือล็อกก่อนแล้วก็สอดใส่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเข้าไปสอดใส่ได้แล้ว
ล็อก
ล็อก อันนั้นเรียกโรคจิ๋มงับ
ครับผม อัน
โอ้โ
นี้ล็อก
เป็นอีกโรคหนึ่ง
ห
อันนี้ไม่งับ
ฮะจริงๆแล้วโรคนี้คือภาวะ vaginal penetration phobia
ค่ะ
คือเป็นโรคกลัวการสอดใส่
อืม
และประวัติก็จะชัดเจนว่า2อย่างนะครับ 1คือตอนวัยรุ่นตอนเป็นสาวเนี่ยจะไม่เคยที่จะช่วยตัวเองแบบใช้นิ้วสอดใส่
ค่ะ
อืม
เพราะเขากลัวการสอดใส่
อืม
อืม
นิ้วตัวเองก็ไม่กล้าอย่างมากก็แค่ถูที่คลิทอริส
ถูถู
อันที่2คือจะรักษาความบริสุทธิ์จนถึงวันแต่งงาน เช่น
ค่ะ
จะบอกว่าเราแค่กอดจูบเล้าลมภายนอกก่อนหลังแต่งงานเราค่อยร่วมเพศกัน
อืม
พอแต่งงานเขาก็พร้อมเตรียมตัวเตรียมใจ เขาก็มีอารมณ์ความต้องการทางเพศแต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขากลัวจนกระทั่งพอกำลังจะสอดใส่ปุ๊บก็
ค่ะ ล็อกก่อน
ล็อก
ปฏิกิริยาครับกลัวทำให้กล้ามเนื้อเกร็งเกร็งก็ทำให้สอดใส่ไม่เข้า
มันเหมือนกับอาการขมิบแน่นหรือเปล่ามันอันเดียวกันไหมครับ
มันแน่นแบบเกร็งมากเลยครับจนกระทั่งใส่ไม่เข้าผู้ชายจะบอกว่าพอสอดเข้าไปมันจะชนผนังนะครับแล้วโรคนี้เจอเยอะมากรักษาไม่ยากครับอันที่หนึ่งคือก่อนมาพบแพทย์เนี่ยให้เป็น
อืม อืม
sexual intercourse
ค่ะ
คือให้เป็นแบบการสัมผัสสัมพันธ์แบบภายนอกคือกอดจูบเล้าลม
ไม่สอดใส่
แทนที่จะร่วมเพศแบบสอดใส่คืออาจจะเสียดสี
อ่า
ค่ะ
แล้วก็
ถูถู
oral sex อมจูเลียจิ๋มไปนะครับก็ใช้ได้บางคนก็รู้สึก
ครับ ครับ
happy enjoy เรื่องนี้กันคือมีเซ็กแบบไม่มีการสอดใส่
ครับ
ในช่องคลอดนะครับอันที่2คือถ้ามาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลผมก็จะใช้วิธีทางจิตเวช2อย่างก็คือพฤติกรรมบำบัดคือค่อยๆใช้ vaginal dilator จากเล็กๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น vaginal dilator ถ้าซื้อเมืองนอกอาจจะแพงพลาสติกถูกๆไม่กี่บาทแต่ขายซะหลายพัน
มันคือยังไงคุณหมอเป็นกล้วยแล้ว
เทียนไข มันเป็นกระบอกแบบคล้ายๆจูเทียมนะฮะอันเล็กสุดขนาดเท่านิ้วก้อยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เบื้องต้นเราจะให้คนไข้เนี่ยใช้ไม้พันสำลีก่อนบางคนแค่ไม้พันสำลีสอดใส่ในช่องคลอด
ไม่ได้เหรอ
ก็กลัวแล้วฮะ
โอ
พูดเป็นเล่น
คือเขาจะกลัวมากอ่ะไม้พันสำลีให้ผ่านก่อนแล้วก็ใช้
้ ค่ะ
vaginal dilator ระดับที่1 ระดับที่2ก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบางคนไม่มี
ค่ะ
vaginal dilator ก็อาจจะใช้เทียนไขก็ได้ขนาดเล็กๆนะครับแล้วก็ฝึกเรื่องของการผ่อนคลาย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่โรงพยาบาลผมก็มีนักสะกดจิตบำบัดก็ใช้การสะกดจิตเพื่อล้างไอ้ความรู้สึกโฟเบียกลัวเกินเหตุนะในที่สุดรักษาก็ประมาณสัก 2 เดือนก็น่าจะดีขึ้นแล้ว
กลัวนี้มีสาเหตุของความกลัวไหมคะ
ไม่ทราบครับ
อยู่ดีๆก็
แล้วก็ในทฤษฎีสมัยก่อนตำราจะเขียนว่าอาจจะเคยถูกล่วงเกินทางเพศถูกข่มขืนอะไรมาก่อน
เป็นปม
ใน vaginismus ผมไม่เคยเจอสักราย
ค่ะ
ตอนนี้ปัจจุบันการรักษามันพัฒนาแล้วครับ
advance
ในเมืองนอกเนี่ยมีใช้กันสัก 3-4 ปี ในเมืองไทยก็สักปี 2 ปีที่ผ่านมาคือการฉีดโบท็อกซ์
โอ้หน้าเรียวเลยนะครับ
ไม่ใช่
มันส่งตรงกล้ามเนื้อตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ฉีดโบท็อกซ์เข้าที่ผนังกล้ามเนื้อช่องคลอดเพื่อให้ผนังเนี่ยมันมีการคลายตัว
ค่ะ
ลอง search ใน Google ดูนะครับคำว่าโรคจิ๋มล็อกแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์
ค่ะ
อืม
มีหมอที่ทำเรื่องนี้อยู่ซึ่งผมก็พยายามคุยกับหมอสูที่โรงพยาบาลผมหมอ
ครับ
ค่ะ
สูก็ไม่ถนัดฉีดโบท็อกซ์พวกหมอฉีดโบท็อกซ์ก็ไม่เคยฉีดโบท็อกซ์ที่จิ๋ม
ครับ
โอ้
<laughs> ก็เลย
อ๋อ
ก็ต้องไปหาหมอผิวหนังต่อส่งต่องี้ไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นหมอสูที่เขาร่ำเรียนมาเรื่องนี้โดยตรง
เอามาจอยกัน
แต่อยากรู้เพราะว่าโบท็อกซ์อาจให้ฉีดกับกล้ามเนื้อใบหน้าแบบนี้มันก็มีระยะเวลาว่ากี่เดือนกี่เท่าไหร่
ครับ แต่ฉีดโบท็อกซ์เนี้ยฉีดครั้ง2ครั้ง
และถ้าตรงนั้น
นิดเดียว
แล้วก็ admit 1คืนแล้วก็หายเลย
ค่ะ
ใช่เพราะว่า
ถ้าร่วมเพศได้แล้วหายเลย
มันเป็นโรคทางจิตเพราะว่าหลังจากที่เขาได้ครั้งสองครั้งแล้วเขาก็หายทางจิตแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ไม่กลัวแล้ว
อ๋อ
ทีเนี้ยผมมีปัญหาคล้ายๆไงคุณหมอคือผมก็บางทีก็สอดใส่ไม่ได้แต่ว่าผู้หญิงไม่ได้เป็นสิ่งมันเป็นเพราะอะไรแล้ว
ครับ เป็นเพราะจูไม่แข็งครับ <laughs> สอดใส่ไม่เข้า
อ๋อครับผม เปลี่ยนคำถาม <laughs> มันดันเข้าไป
เขาอยากให้คุณหมอตอบอีกอย่างหนึ่งค่ะ
เช็คกันแบบโควิด
โรคนี้ไปหาหมอครับรักษาหายเพราะบางคนเนี่ยเลิกกันครับเพราะว่าร่วมเพศไม่ได้แล้วเลิกเลย
ท่าน ค่ะ ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งคำถามค่ะเป็นเรื่องของคุณผู้ชายถามมานะคะคนนี้ถามมาว่าอาการต่อไปนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดปกติทางจิตหรือเปล่าครับคุณหมอข้อแรกผมชอบดมกางเกงในของผู้หญิง
ครับ ครับ
อืม
ในวงเล็บของคนรักนะครับไม่ได้ไปขโมยมาของแฟนเรานั่นเองนะคะอีกอันหนึงก็คือชอบลักษณะมีเพศสัมพันธ์แบบชาย2หญิง1หรือชาย1หญิง2แบบ
อืม
Threesome
นี้ มันผิดปกติไหมคะ
ในทางจิตเวชให้สนใจว่ามีปัญหาหรือไม่มีปัญหามากกว่าปกติหรือผิดปกติ
อืม
ค่ะ
ถ้าเขาดมกางเกงในแล้วเป็นกางเกงในของภรรยาของแฟนไม่ได้ไปขโมยกางเกงในอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาไม่ต้องรักษา
ค่ะ ค่ะ
ฮะคือเอากางเกงในของภรรยาเนี่ยมาดมแล้วเกิดการตื่นเต้นก็เหมือน oral sex อะนะฮะก็โอเค
อ๋อ
threesome ปกติหรือผิดปกติก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องแปลกฮะถ้าเต็มใจกันทั้ง3ฝ่ายคือสามีชอบภรรยาชอบแล้วก็ผู้ชายอีกฝ่ายหนึ่งก็เต็มใจ3คนนี้มีความสุขไม่มีปัญหา
ค่ะ
ครับ
ปัญหาคือเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ค่ะ
หรือปัญหาเรื่องของแบบบางทีพาผู้ชายมาแล้วก็ซ้ำกับเมียเสร็จแล้วก็มีการแอบถ่ายไว้แล้วก็โดนแบล็กเมล์ทีหลัง
อืม โอ
นะครับแต่ถ้าผู้หญิงเต็มใจโอเค
้
แต่บางทีผมก็เจอที่ผู้หญิงก็มีความต้องการที่จะ threesome คืออยากจะเป็นชาย2หญิง1ถ้าเต็มใจทั้งคู่ไม่มีปัญหาที่มีปัญหาคือแบบว่าไม่เต็มใจอ่ะแล้วก็
อืม
ปฏิเสธไม่เป็นอ่ะอยากจะเอาใจสามีเปล่าว่าก็ต้องเรื้อรังทนมีเซ็กกับผู้ชายที่ตัวเองไม่ได้รักแล้วก็2ปีผ่านไปก็ยังเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะพอ3ปีผ่านไปแกก็กล้าปฏิเสธแล้วว่าฉันทนไม่ไหวแล้วที่ฉันจะต้องเผชิญอย่างนี้ไปตลอดมาหลายปีก็ถ้าเต็มใจก็โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออย่างที่เราคุยมาตลอดนะเรื่องมันเลยเรียกว่าเป็นรสนิยมทางเพศ
กลุ่มนี้เขาเรียกว่า swinging swinging มีอยู่3รูปแบบหนึ่งคือ
ค่ะ
mate swapping ก็คือแลกคู่ชู้ชื่นนะครับ2คู่มาสลับผัวเมียกันอันนี้เขาเรียกว่า threesome 3คนอลเวงถ้า 4-5 คนขึ้นไปเขาเรียกว่า sex group เซ็กหมู่เซ็กหมู่นะ
ทำไมคุณหมอเชี่ยวชาญจังเลยครับ
ถ้าเป็นร้อยเนี่ยเขาเรียกว่า sex mob นะฮะ
เซ็กหมอโอเค
อันนี้ต้องเรียกตำรวจมาสลายม็อบแล้วนะ
มีม็อบด้วยเหรอคะ โอ้
ไปช่วยสลายคน เล่นจังหวะที่เผลอก่อนหน่อยนึง
อันนี้ ปัญหาคือจะติดโควิดกันหมดนะครับ
ครับผม
ครับไม่มีปัญหาไม่ต้องรักษา
อืก็เป็นรสนิยมทางเพศนั่นเอง
ครับผม
ครับ
ทีนี้สำหรับคนผู้หญิงที่เขา
นะคะ
ไม่กล้าที่ปฏิเสธเนี่ยหรือคุณผู้ชายที่ไม่กล้าที่ปฏิเสธมันมีวิธีการพูดเลยไหมที่เราสามารถที่รักษาน้ำใจของฝ่ายตรงข้ามได้
ยืนยัน ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่ต้องรักษาน้ำใจเลย
ฉันรักเธอฉันอยากจะมีเซ็กกับเธอคนเดียวเท่านั้นคือบางคนไม่เต็มใจนะแล้วปรากฏว่าเนี้ยได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาบางทีแบบคนหนึ่งและ
ค่ะ
สามีให้มีเซ็กกับผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
โอเคพอต่อมาสามีรู้สึกไม่พอต้องเป็น2เป็น3เป็น4เป็น5แล้วสามีจินตนาการว่าภรรยาเนี่ยมีเซ็กกับผู้ชายที่กำลังเข้าแถวยืนเรียงคิวโ
อืม
อื
อ้โหแบบแล้วปรากฏว่าเธอก็ไม่เต็มใจอ่ะ
ม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดครับ
แล้วผู้นี้มาหาหมอคือสามีพาภรรยามาหาหมอเพื่อปรึกษาว่าให้หมอเนี่ยช่วยปรับเปลี่ยนทัศนคติให้เธอยอมมีเซ็กหมู่กับผู้ชายซึ่ง
โอ
ผม้ก็ไม่ร่วมมือสามีต้องรักษาแต่สามีดันพาภรรยามาพบแพทย์
ค่ะ อา ค่ะ
ในที่สุดเจอกันครั้งสองครั้งก็เขาก็ไม่มาเลยอะ
ค่ะ
ถ้ามีอย่างนี้คุณหมอไลน์บอกผมเลย ผมเล็กผมเร็วขอผมก่อน
ฉันชัก
โอเค
โอ
หวั่นใจเอาไงก็ตามแต่ว่าถ้ารสนิยมทางเพศแบบ
้
threesome ที่คุณหมอบอกนี่ต้องอย่าลืมเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ป้องกันด้วย
ครับ ครับ
เช่นเคยเลยนะวันนี้ก็ได้ความรู้ ครบถ้วนนะครับแล้วก็ได้ความฮาความสนุกสนานอีกแล้วนะครับกับคุณหมอโอคนเก่งของเรานะครับนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลคุณหมอโอวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ปัญหามีไว้ให้ตอบให้คลี่คลายนะคะแต่หากคุณผู้ชมยังหาทางออกกันไม่ได้ส่งคำถามมาได้ค่ะทุกเรื่องนะคะทั้งเรื่องเพศเรื่องรักมาที่ทุกช่องทางของชูรักชูรสค่ะค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาเจอกันใหม่คืนวันพฤหัสบดีหน้าทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ
นอนหลับฝันดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
คำว่าจิตอาสาเนี่ยมันก็คือการทำสาธารณกุศลอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมนะครับ ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเอง ไม่ใช่เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ ทุกวันนี้ทำความดี แล้วคนที่จะดีใจที่สุดคือตัวเรา ไม่ใช่ใครคนอื่น เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมบอกจิตอาสา หรือว่าเป็นอาสาสมัครก็แล้วแต่ทำให้มัน100%ให้เขาให้เรามีความสุข แล้วทุกคนก็มีความสุข
รักคืออะไร